ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำ
สำราญอุ้ยคนเยอะมาก
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อลังการมากค่ะกับงานลิ้นติดโปรแฟร์หกเจ็ดอิ่มหนำสำราญค่ะ
บอกเลยครับว่างานของเราครับจัดทั้งหมดสิบวันนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมหกสิบเจ็ดนั่นเองครับ
โอ้ที่ชั้น แอล จี Terminal ยี่สิบเอ็ด พระรามสาม
บอกเลยนะว่าขนทัพร้านอาหารมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอิ่มหนำสำราญกันดีกว่าครับทางนี้ฮะทางนี้ฮะทางนี้ฮะแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านอ๊อดเจนเขียวหวานสถานฟ้า
ไปค่ะ
เลยฮะพี่แก๊ป
ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้นะคะขึ้นชื่อมากที่มันดังเรื่องเขียวหวานอ่ะ
บอกเลยนะคุณผู้ชมนะครับมีนี่
โอ้หอมมาก
ก่อนอื่นที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างครับ
มีเขียวหวานปลากายฟักมะเขือปลากายยอดมะพร้าวแล้วก็เขียวหวานไก่ค่ะ
เอ อมันเด็ดมันดียังไง
เราใช้กะทิสดๆค่ะ เครื่องแกงทำเอง
คือเรียกได้ว่ามันจะถึงเครื่องนั่นเองนะครับ
ก็ต้องชิมนิดนึงแล้วมั้งอยาก่รู้มันจะสถานฟ้าจริงหรือเปล่า
อา
กล่องหนึ่งหกสิบบาทแต่ถ้าราดสองอย่างแปดสิบบาทนะคะ
อ่ะพี่ก๊อฟแก๊ปเชิญ
โอ้โหน่ากินมากขอบพระคุณค่ะต้องชิมน้ำก่อนเพราะว่า
ได้เลยฮะ ได้เลย
ร้อนๆแล้วทำสดๆเลย
อือหือ
วิอร่อยมาก
อร่อยไหมโอ้โห เป็นไง สด
ข้าน้อยขอคารวะ
ๆนี่บอกเลยว่าไม่ใช่อร่อยธรรมดาอร่อยจนต้องซื้อ
ซื้อ
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านพรกมลทองม้วนสดนั่นเองครับ
ค่ะ
จุดเด่นคือทองม้วนสดไส้มะพร้าวอ่อนนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมแป้งนุ่มไม่หวานมากสีสันเนี่ยมาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับหลากหลายสีสวยงามสุดตาน่าทานนั่นเองครับ
โอ้ อืม โอ้โห ค่ะอันนี้ใบเตยนะคะที่ชิม
ยี่สิบบาทเองอะ
ข้างในก็จะมีแบบมะพร้าวอ่อนนะคะรวมถึงข้าวโพดด้วยหอมจนแบบขอชิมก่อน
สามสองหนึ่ง
อร่อยมาก
คือที่สำคัญคือมันทำมาจากมะพร้าวน้ำหอมนะคุณผู้ชมที่งานอะไรครับ
ถ้าอยากอร่อยแบบพวกเรานะคะพี่เจ้าต้องไปที่งานลิ้นติดโปรแฟร์หกเจ็ดอิ่มหนำสำราญ
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ชั้น แอลจี
แอลจี Terminal ยี่สิบเอ็ด พระราม
สาม
เจอกับร้านนี้ได้ค่ะพรกมลทองม้วนสดนะคะอร่อยจริงๆพี่เจิ้น
โอ้โห
ดูสิ